อ่าแล้วสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมฮะสมิธคนเดิมณแดนไวซิตี้อ้อว้าวโอ้ว่าไงทุกคนโอ้ส oh, วัสดีครับตำรวจเป็นงานการเป็นไงบ้างครับอ๋อ oh, ก oh, ็ดีเดเดเดอทำงานดีๆนะครับทํางานดีๆครับอ่า uh. ว uh ู้ฮู้วันนี้เราก็ไปทํางานกันดีกว่านะครับไปเดี๋ยวเราจะไปหางานกันเอ,าอ้าเดี๋ยวตำรวจ กรถกูอะไรเนี่ยนี่มันรถผมตำรวจจะทำอะไรเนี่ยไอ้บ้าเอ้ดูดกบันดูดลกล็กลโถเอ้มาเลยตอนนี้เนี่ยบิลลี่เว้บิลลี่อ้าวซันนี่เหรอ ไม่ต้องหวงสันนี่เดี๋ยวเงินหน้าได้แล้วเนี่ยฉันหามาได้แล้วเจ็ดร้อยเนี่ยคนเขากเหนื่อยนะใจเขาใจเราบ้างสิเันนี่ปัดซบเอเบลลี่ก็ด้วยแม่

Avery here has a proposition. Mm -hmm. <clears throat> Haven't we got other things on our mind? I'm trying to keep the wolves from the door. So could you please cut me some slack? I'm stretched like a wire, and even if I'm dead by the end of the week, I'd like to think that I didn't die poor. Now just okay? calm down, both of you. Son, you help me, and any greaseballs giving you a hard time, I'll see to it they take a long dirt nap. Okay. What could I do for you? This delivery company's got its depot on some prime land. They won't sell. They're hanging on like a big old prairie rat. So we gotta go in there and smoke that vermin out. Head on down there and stir up a hornet's nest. The security will have their hands full, and then you can sneak in and put them out of business. And you could drop by Raphael's for a change of clothes. You might be there a while, but yeah, go for it. Should be a riot. If the balls drop like they should, stop by my office sometime. Who are these pricks anyway? Lawyer pricks, rug wearing pricks, surrounded by pricks. ใชเฮนโอเคเห okay, มือนว่าเราต้องไปร้านลับฟเฟลเพื่อเปลี่ยนชุดอีกแล้วแล้วทำไมชุดอ๋อใช่ลืมไปชุดนี้เป็นชุดของคนไทยขับรถไาไฟแดงแป๊บนึงนะสวัดีว่าเออสวัดีว่าวัดีติดตุระวัดีติดตุระเฮ้ยมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์หรือว้าวน่าสนใจน่าสนใจน่าสนใจขอหน่อยป่ะเพื่อน ขอหน่อยเพื่อนโอเคป้๊บรถส,สวยเราขอใช้ต่อนะเออโคตรมากอันนี้เขาเขาให้ยืมแล้วนะฮะเขาให้ยืมครับผมผมว่าเขาให้ยืมอเอ๋วู้ชุดอะไรวะเนี่ยโอ้โหกรรมกรชัดๆ <c oughs> นี่นี่เราจะไปจับกังหรอเนี่ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราไปจับกังก็ไม่เป็นไรหรอกไม่เสียหาย Start fighting with at least for คืออะไรต้อง start โอ้โอ้เราต้องการเงินเดือนขึ้นทำไมทำไมไม่ขึ้นเงินเดือนโควิดก็ขึ้นเงินก็ไม่มีจะแดกอยู่แล้วเฮ้ เอ้ยเฮ้ยยิงเฮียอะไรเนี่ยเสรยจล้อยเดี๋ยวไปเดี๋ยวเรถนี้ไปทำลายก่อนนี่ไง ในน้ำไม่่ยจะได้เออไปเลยวู้ฮูฮ้สวยว,ว้าวลากอนอ่าเรามารับภาร,รกิจได้ที่ไอ้น,นี่ไงอะไรเจา้จาเจ้าหรอคอนด้วยโอเคแล้วได้ไอ้น,นี่มาแล้วนะเมอแชเป็นมีดนะฮะ ว้าวสุดยอดไปเลยมาเราไปทำภารกิจต่อดีกว่ามีรกิจ C กับเไปทำภารกิจ A ต่อเลยจอดจอดจอดปุ๊บ Hell, my daddy used to say, never look a gift horse in the mouth. And by golly, he never did. Would you like a drop of the old Kentucky? No, thanks. A clean thinker. I like that. Now, the property business isn't all about highfalutin' paper pushing. It's about dirt and the will to claim that dirt. You with me, son? Oh, yeah. Well, I need some tenacious bastard to let go of some dirt. And you look to me like the kind of guy to persuade him. Persuasion's my forte yeah, he'll be down at the country club, down on the golf course. they don't allow guns, so his bodyguards won't be packing lawgivers. go beat eight tons of crap out of him. here now, i got you a membership. and boy, you're going to need more appropriate clothing. this guy's my new friend. i never had a friend with a weight before. <laughs> okay, my i a จะไปอันนี้ผมเป็นคนดีผมเป็นคนที่ดีมากๆโอ้๊ยอุ๊ยปิวโอ้ปิวปิวเราถูกเสือกเสือกถูกว่าดีด้วยไอ้เนี่ยอย่างเป๊ะช็อตนี้อย่างเป๊ะเลยอ่ะ วายไม่ได้แดกวายวายข้ามาแบบงงๆเลยไปไปเก็บไอสารเลวนั่นกันที่มันทำร้ายเราไม่รู้ซะแล้วว่าเราเป็นใครลูกสาว่าจะไม่ตีก๊อฟดีๆนั่นเนี่ยนะโอ้ยเฮลโหลวุวัน จะเอาเหรอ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 ฮะจะเอาเหรอฮะกล้าเหรอมาดีลเราเหรอเดียวเดี๋ยวเดียวไอ้นี่มันลงมาตายคนเดียวมันจะลงกระทืบเราคนเดียวไอ้สองคนนี้มาทำอะไรอยู่ครับเออพี่มาทำนะครับเอาเฮ้ยเอาเฮ้ย เอาเหรอเออเอาเหรอเอาเหรอฮะกล้าปะละ่ะเออเอออืมอืมอะไรแล้วเออจะเอาโอ,อ,อ,อ้โอ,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 อ้มันนี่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 อร่อย <c oughs> เดี๋ยว <c oughs> นี่ไม่ตกกระจายกันหน่อยเหรอโอ้โห ผมชัดแล้วว่าอเมริกาเป็นประเทศหัวรุนแรงจริงฮะขนาดเสียงปืนยังไม่แขกันเลยปะ่ะเดี๋ยวไปทำภารกิจที่สมกันต่อดีกว่านะฮะว่าเฮ้ยเฮ้ยจดตกโอ้โหไม่ได้เลยทอมมี่ตกน้ำไม่ได้นะฮะทอมมี่ตกน้ำคือเกมเลยนะฮะวิธีกลับก็าทางเดิมครับเหมือนเดิมัะก็คือมาทางนี้ครับ โอเคเฮ้ยเจย์จยเจย์มาเดี๋ยวไปทำภารากิจต่อไปกันแหละขับมันเลยเรา Keep moving. Oh, Oh, my God. Demolition Man. Now look here, son. I got a problem, and I reckon you could help me with it. I'm no builder. No, I was thinking more of your demolition skills. Now, this here, this is a development as planned, and this. This is the property that we're looking at. You're trying to say this new office block is kind of in the way. You catch on quick. Now I'm going to head out of town for a while. And if that office development were to face sudden and insurmountable structural problems, then I. As a civil minded individual, you feel obliged to step in and save the rejuvenation of an important area of the city. Where can I get more guys like you? Oh. <laughs> นภารกิจผมว่าอาจจะต้องเล่นนานเลยนะดูทรงก็ภารกิจนี้เอาง่ายๆครับผมเราต้องมาทำลายตึกนี่ฮะเป็นภารกิจที่ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในภารกิจที่ยากที่สุดใน GTA Vice City นะฮะแต่สมิธเรานะครับเป็นเทพสะอย่างนะฮะใช่ไหมสมิธเออเราผ่านไปได้แล้วการควบคุมนี่ละซ่อนตีนใช่ไหม <laughs> ดูนะฮะห่อ โอ้ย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 มันผ่านไปแล้วหนึ่งนาทีต้องรีบจับเวลาแล้วนะครับต้องรีบจับเวลาแล้วไม่งั้นจะต้องคืนผ้านะครับสองบอมสองบอมสองบอมสักเอ้ยโอ้ยจะฟาดเหลือเกินฮ่า อ่าสี่ทีสี่ทีสีทสท่ทีคิดว่าน่าจะพออยู่น่าจะพออยู่น่าจะพออยู่นะเอ้ยเอาระเบิดสักลูกหน่อยดีวะเออไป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 เอ้ยเดี๋ยนะเฮ้ย,ยชิบหายละทางนี้ทางนี้นิดคือทางนี้ แล้วก็มาตรงนี้เฮ้ยโอเค,อเคจะห้าชิบหายแล้วไปครึ่งครึ่งครึ่งชั่วโมงครึ่งนาทีแล้วเนี่ยโอ้โหมันเอาเอายาเอายาก็ายกนนิงไังไหมเออโอเคโอเคโอเค ไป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 ดวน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 เดีๆๆๆ๋ยวนะเอออันนี้ทาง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 นี้วเร็วเร็วเฮ้ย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 จะดำแล้วเนี่ยควันขึ้นแล้วควันขึ้นควันขึ้นสามสิบยี่สิ่าีสิบเก้าี b y ไปถึงไปถึงเรื่อเลืเรืเรืเรืออสิบห้าวิสิบสี่สิบสองสิบเอ็ดสิบเก้าแปดเจ็ดเอ้ยว้วันเทิร์นคิวอ๋อโอ้ไม่กออ๋อ อีมาราสมิธแคนดูอิตอ๋ออดีเด็ดเอ่อแล้วก็ได้เงินมาอีกาาสามพันโอ้อีกอีกแค่นิดเดียวแล้วก็จะมีตังค์คำวีซ่าขึ้นกลับไปไทยได้แล้วว้าวโอ้ผม,มทำได้แล้ว ภารกิจที่ยากติดหนึ่งความยากของเวสซิตี้ผมทำมันได้แล้วอ้อสำหรับวันนี้นะฮะผมเชี่วผมขอตัวลาไปก่อนผมไม่ไหวแล้วผมเหนื่อยมาก <c oughs> เล่นซนเหนื่อยเลยอะ่ะโอ้ย <c oughs> ทำไมมันเหนื่อยจริงๆ <c oughs> โอ๋อ ผมไม่เคยรู้สึกแบบเหนื่อยแบบนี้เมื่อก่อนอะโอ้นี่มันอ๋อมันมันเป็นความท้าทายมากเลยนะเดี๋ยวขอ,อกลับบ้านไปเซฟก่อนละกันใครชอบนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใครมีอะไรแนะนำหรือว่าติชมนะครับก็สามารถก็ก็สามารถ,าารถเอ่อ ก็สามารถตอบมาได้นะฮะสามารถตอบมาได้นะ,ะว่า,อาเอออย่างนี้มีปัญหาอย่างนี้ไม่โอเคนะฮะหรือว่าควรจะแก้เป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้ก็สามารถบอกมาได้นะฮะสามพันเยี่ยมขอซื้อที่พักหน่อยะฮะใกล้ๆที่ทำภารกิจว้าเซฟเลยแล้วกันก็ <c oughs> <c oughs> เจอก,กันนะครับบ๊ายบายชาวสำหรับเอพิโซดที่2นะขอจบไว้เท่านี้แหละ